ありったけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม One Piece Bounty Plus นะครับ โอเค Bounty Rush อืม ก็ว่ากันไป ย้ำอีกที อ่า วันนี้เราไม่ได้จะมาสุ่มเพชรสุ่มอะไรนะครับ แต่เราจะมา นี่ครับสุ่มสกอร์ ของกัสบลู <laughs> ของกัสบลูนะครับ อืม ผมก็เก็บสะสมจนได้ร้อยนะ อ่าฮะ แล้วก็ มันมีแบบสุ่มฟรีใช่ไหม ไอเนี้ยผมไม่ได้หวังอะไรหรอก แต่ว่ามันก็พอหวังนะ อืม นิโคโรบินคริสต์มาส อ่าฮะ แล้วก็มีชอปเปอร์ใช่ไหม อ่า Happy Holiday อ๋อ คริสต์มาสนั่นแหละ อือฮึแล้วก็มีรู้ อ่าฮะ มีสโมก โอซันจิใช่ไหมมีสโมกอ่าฮะ ท้ายข้าวกล่อง <laughs> ข้าวกล่องมหัศจรรย์เออ เพิ่มไม่พีกันไป อ่า เปโร อืม ได้แมลูฟี่ใช่ไหมอ่าผมก็อยากได้ซ้ำนะ โอซูโรวาโนะโอ้โคตรอยากได้เลย อือฮึ อ๋อรอวาโนะ โอเค จะมาลักเกลือเดี๋ยว อีกตัวสุดท้าย อ๋อ หมดแล้วเหรอ อ่า มาครับเพื่อนๆ มาฟรีกันเลย ไหนๆก็ไม่เติมไม่เปย์มาแล้ว อืม อ่า สะสมเพชรกันไว้ก่อน เอาไว้ให้แบบว่า สะสมครบสักสองร้อยห้าสิบนะ ก็มาหาแพ็คที่ว่ามันโอเคอ่ะ มาสุ่มอีกที อืม น่าไม่ได้อะไรหรอก เออ นามิ เออ มา ไปดูว่า อืม อีอ้วน เนี่ยอ้วนซ้ำอ้วนซ้อน อืม กรุ๊ปมาผอมมาเลย แท่งเลยแต่กระดูก อืม แพ็คเกลืองจริง โอเค ไม่ต้อง ก็มาไม่ต้อง มีไหมไม่เลยนะ อ๋อ นามินิวเหรอ นามิ อ่ะฮะ มาสุ่มของแบบร้อยนะ ผมอยากได้ เอส นะ อ่ะฮะ กับสโมกเกอร์อ่ะ อืม ไฮนะ อ่ะฮะ อ๋อ คามุ โอเค ร็อกลุนจิ อยากได้ซ้ำนะ กับแอปดาวเขาอ่ะ อ่ะ กวาสควาควินซี่อ่ะ อืม ปีศาจแห่งการละเมอ โอ้โห แล้วก็เก่งนะ อืม บาโลมิโอ โอเค บาเรีย บาเรีย อืม เมียโก้ โอ้โห สุดยอด แต่ได้ซ้ำอีกอ่ะ อัพดาวอ่ะครับ เอส อือหือ โอ้ย เซนไค เซนเค โอเค มาครับ ถอนหายใจก่อน หนึ่งร้อยใช่ไหม เออ ไป ใช้ครับ หนึ่งร้อยไปเลย อือวิ่งวิ่ง วิ่งได้ใคร วิ่งพาเลทด้วยมา วิ่งพาเลทปาร์ตี้ อือมา โอ้โห โอ้ มาโก้ อ่าได้มาโก้มาได้ซ้ำแล้วบวกสองร้อย อือฮึ อ๋อได้ตัวเดียวเหรอ โอ้ยยังดีครับ อืมยังดี อ๋อ อือฮึ แล้วผมอยากให้เพื่อนๆมาขยันทำ quest นี่นะ เนี่ยเหลือหนึ่งวันแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นอีกที เนี่ยผมใกล้จะ ใกล้จะอะไรนะจะสุ่มหมดแล้ว อือฮึ ส่วนเพชรนี่ผมเก็บไว้สุ่ม ตู้ดีกว่านี้นะเห็นว่าได้ยินข่าวว่าเขามา ปรับ rate ใช่ไหมแกล้งปรับ rate ให้มันได้ยากขึ้นอ่ะ อ่าไอเรนูกับบล็อกกุนจิใช่ไหม โอเคก็ก็ปรับไปครับผมครอแพ็กหน้าก็ได้อืมไม่รีบไม่ร้อน นะฮะ ครับผมก็คลิปสั้นๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายวันนี้ ก็มาสุ่มกาชาการ์ดบลูกัน อือฮึ ก็ F P S Heart Play Sit ขอจากลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้แรงไว้ไว้แรงนี้กว่านี้ค่อยมาเล่นให้ดู วันนี้ขอบายไปก่อน
Monsoon rain washes away dead deeds of people.